ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับเช้านี้นะครับพ่อโจอุ๋งอิ๋งเข้าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ที่สำนักสงฆ์โคกหนองเหล็กนะครับตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งวันนี้โอ้โหสง่างามสุดๆครับทุกคนแล้วก็พ่อโจคือหล่อมากนะครับวันนี้นะครับมาในธีมแบบว่าสีกรมธาตุนะครับสวยงามครับทั้งพ่อทั้งลูกกันเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โอ้โหน่าประทับใจมากๆแล้วก็วันนี้นะครับขออนุโมทนาบุญกับทางด้านพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้อุ้มอิ่มนะครับประมวลภาพนะครับทั้งหมดเลยของพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาฝากทุกคนกันครับต้องบอกว่าเป็นงานเช้าสุดๆนะครับวันนี้ของคู่พ่อลูกนะครับบรรยากาศวันนี้ครับก็มีพี่หมอนอิงนะครับพ่อนนท์แม่บีครับพ่อเอกแม่หน่อยครับร่วมมาส่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ครับเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็มาต้อนรับกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับวันนี้ก็มีพิธีบวงสรวงนะครับแล้วก็มีพิธีมีพิธีต่างๆครับทางเจ้าอาวาสเนี่ยก็มาต้อนรับนะครับพ่อโจอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ครับมีเลขสวยๆด้วยนะครับทุกคนอุ้มอิมก็จะเอาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าวันนี้มีการที่เขามาวางศิลาฤกษ์เนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้างนั่นเองครับทุกคนนะวันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศเช้าๆเลยนะครับพ่อโจเนี่ยเห็นบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนะครับนะแล้วก็มาร่วมงานนี้กันเลยทีเดียวครับงานก็คือยิ่งใหญ่อลังการครับทุกคนมีพิธีโปรยดอกไม้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับพ่อโจนะครับก็ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่ที่วัดแล้วก็มี พิธีทางศาสนานะวันนี้ครับต้องบอกว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆนะครับและทางด้านแฟนเพจนะครับหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับก็โพสต์นะครับบอกว่าพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับนี่นะครับทุกคนก็เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็เป็นงานเช้านะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดชื่นสดใสวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะมีพายุเข้าหลายพื้นที่นะครับ ส่งผลมาถึงวันนี้ก็เลยบรรยากาศเนี่ยไม่ค่อยร้อนอบอ้าวสักเท่าไหร่นักนั่นเองครับอุ๋งอิ๋งวันนี้ก็คือมาในลุคที่แบบสวยงามมากๆถ้าจำไม่ผิดนะครับชุดนี้น้องเคยสวมใส่ในงานบุญวันอ่าวันที่บ้านน้องนะทุกคนวันนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นชุดนี้ครับวันนี้อุ๋งอิ๋งก็มาในในธีมที่แบบสวยงามมากนะครับแล้วก็แต่งหน้าเบาๆนะทุกคนนะวันนี้ก็โอ้โหบรรยากาศคือสวยงามสุดๆนะครับต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเรามองว่าเป็นอะไรที่แบบ เป็นเด็กที่ ได้ร่วมพิธีบุญแบบนี้บ่อยมากๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทาง วัดเนี่ยจะเชิญอุ๋งอิ๋งไปครับทุกคนก็เป็นอะไรที่แปลกครับ ซึ่งเด็กอายุเท่านี้เนาะน้องเนี่ยชอบทำบุญชอบเข้าวัดนะครับพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยพาน้องเข้าวัดนะครับทุกคนถ้าถ้าได้จำทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่เคยปฏิเสธที่จะไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับเวลาที่น้องว่างน้องจะเข้าวัดทำบุญเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องจะเป็นที่รักนะครับของเหล่าบรรดา แฟนคลับนะครับแล้วก็ ทางวัดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหคณะเจ้าอาวาสเนี่ยคือรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากนะครับแล้วก็รักเหมือนลูกศิษย์คนหนึ่งครับอย่างที่เคยเห็นหลายๆครั้งนะครับบางทีเนี่ยพระเนี่ยเอารางวัลน้ำใจมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบถึงงานกันเลยทีเดียวแบบนี้เอารูปเอาสิ่งของมาให้น้องวัตถุมงคลอะไรต่างๆครับทุกคนเราก็จะได้เห็นเหตุการณ์นี้อยู่บ่อยๆนะครับน้องก็ร่วมทำบุญแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทางช่องอุ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องแล้วก็พ่อโจด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหแฟนคลับเนี่ย ตื่นเต้นหนักมากนะครับแล้วก็มาขอถ่ายรูปนะครับกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็มารุมล้อมรายล้อมแบบเยอะแยะมากมายอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวินาทีที่น้องเนี่ยนะครับลงจากรถตู้นะครับวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็มา ขอถ่ายรูปนะครับนะวันนี้โอ้โห เป็นงานเช้าของคู่พ่อลูกกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นงานเช้าของอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วย <laughs> นะครับอ่ะวันนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ้มมีจัดรายการนะครับที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามนะครับมวลซืนขึ้นหนึ่งร้อยสามวันนี้ฝากทุกคนเข้าไปขอเพลงน้องด้วยกันแล้วกันนะครับเพลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยยังอยู่ในชาร์ตอยู่เลยนะครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าจะไปอยู่ที่สิบกว่าแล้วนะครับทุกคนโอ้โหครองชาร์ตมาได้หลายสัปดาห์มากๆครับทุกคนเป็นอะไรที่แบบ อึ้งเหมือนกันกับสถานีคนลูกทุ่งนะที่โอ้โหเพลงของน้องเนี่ยยังอยู่ในชาร์ตนะครับก็โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ทุกคนอย่าลืมไปถล่มนะครับขอเพลงกันนะบ่ายโมงตรงนะครับเดี๋ยวอิ่มเนี่ยจะแปะลิงก์น้องให้ทุกคนที่ชุมชนก็แล้วกันบ่ายโมงนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจอิ่มด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับเข้ามาฟังข่าวสารหมอลำเนาะเข้ามา ร่วมขอเพลงกันได้อยากฟังเพลงอะไรนะครับเพลงเก่าๆอุ๋งอิงนะครับช่วงนี้คนขอเพลงน้ำตาอีหลาน้อยเนี่ย นะเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนคนขอเพลงน้ำตาอีหลาน้อยค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ใครที่อยากฟังเพลงเก่าๆนะครับฟังเพลงเดิมๆที่อุ๋งอิงเคยร้องเอาไว้นะครับก็สามารถมาขอกันได้เลยนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ อนุโมทนาบุญกับพ่อโจนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้อุ๋งอิงก็มาแต่เช้าเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต้องเดินทางไปจัดรายการเหมือนกันนะครับเป็นกำลังใจให้น้องครับนะสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะไม่ว่าจะทำงานที่ไหนหรือว่าไม่ว่าจะ ทำงานอะไรก็ขอให้ปังๆเนาะทุกคนอ่ะน้องก็ถือว่าเมื่อคืนฝันทุกคนเมื่อคืนฝันว่าอุ๋งอิ๋งอ่ะอุ้มอิ่มนะฝันนะฝันว่าอุ๋งอิ๋งได้รับงานพรีเซนเตอร์ตัวใหญ่เลยอ่ะ แต่อุ้มอิ่มคิดว่าอุ้มอิ่มฝันแม่นนะ ฝันว่าน้องได้รับงานพรีเซนเตอร์คู่กับพ่อโจ นะครับ แล้วก็เป็นงานใหญ่ด้วยเออนะครับเนาะก็ถือว่าน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาเนาะสำหรับคู่พ่อลูกนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้วันนี้เอาภาพมาให้ดูแบบจุกๆเลยขอบคุณไปยังภาพจากแฟนเพจนะครับอ่าหนุ่มโจเฮฮาพาเสด็จด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็จากหลายๆที่นะครับที่อุ้มอิ่มได้มีการเอามาลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับภาพบรรยากาศนะต้องบอกว่าวันนี้เป็นบรรยากาศที่เช้าๆสดใสสดใสแล้วก็เอาเรื่องของอ่า สิ่งดีๆเนาะการทำบุญมาฝากทุกคนนะตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากแสดงความคิดเห็นมาได้เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ อ่าอยากสนับสนุนอุ้มอิ่มเนาะก็สนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับแล้วก็นะกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะในเรื่องของ ชุดอุ๋งอิ๋งวันปิดฤดูกาลเนาะทุกคนทุกคนคงได้เห็นไปแล้วเนาะคือแม่หนึ่งเนี่ยจะเอาสองชุดเนี่ยมารวมกันนะครับเอาสองชุดมารวมกันแล้วก็จะเป็นชุดเดียวยังไม่ได้มีแพลนตายตัวว่าจะเป็นชุดไหนเนาะก็เดี๋ยวมาเราติดตามกันในครั้งต่อไปว่าจะเป็นที่ไหนตัดคุณพจน์ดีไซน์ตัดหรือเปล่าเดี๋ยวมินจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ